ในเรื่องของ ทศนิยมนะครับ ซึ่งต่อจากเศษส่วนบทที่แล้วนะครับ โอเคนะครับครูจะเปาจะบอกว่า 2 เรื่องนี้นะครับยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะลูก ทศนิยมกับเศษส่วนเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ เราจะมาดูซิว่าทศนิยมเนี่ยจะเปลี่ยนแตกต่างจากเศษส่วนยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มที่แบบฝึกหัด 7.1 นะครับลูกเริ่มต้นนะครับยังเป็นความรู้ในการทบทวนเรื่องเศษส่วนอยู่ก็คือให้หนูดูจากภาพแล้วก็หนูเขียนเศษส่วนออกมานะครับ ซึ่งครูเปาเคยสอนแล้วว่า ตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนดูยังไงครับ ตัวส่วนให้ดูจากภาพเนี่ยมีส่วนทั้งหมดกี่ส่วนตัวส่วนให้ดูจากทั้งหมดเลย ทั้งหมดทุกส่วนเลยครับ จากภาพเนี้ยทั้งระบายสีไม่ระบายสีมีทั้งหมดกี่ส่วนนั่นคือตัวส่วนนะครับ ส่วนตัวเศษที่ครูเปาเคยสอนนะครับ ตัวเศษก็คือให้ดูที่ระบายนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ตัวเศษให้เราดูที่ระบายสีให้เราดูที่ช่องระบายสี ไม่ว่าจะระบายสีหรือแรงเงา อันนั้นคือตัวเศษนะครับ ให้เราดูเดี๋ยวเรามาอ่านค่าพร้อมกันนะลูกมา ภาพแรกครับ มีทั้งหมดกี่ส่วนนับด้วยความไวครับตึ๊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 บนับที่บ้านได้เลยนะลูกอาจจะเห็นว่าทั้งหมด10ส่วนนะลูกครูเปานับไวไหม10ส่วน ส่วนตัวเศษระบายสีกี่ส่วนครับ1 2 3มี3ส่วนก็ตอบได้เลยว่าเป็นเศษ3ส่วน10เสร็จแล้วครับ ข้อที่2ถ้าระบายเต็มรูปแบบนี้คือ1นะครับอะไรก็ตามที่เป็นภาพเต็มรูปคือเลข1นะครับแล้วหนูดูส่วนหนูนับเลย1 2 3 4ครบไหมครับ มี10ส่วนเหมือนกันครับเอา1มาก่อนจำนวนนับข้างหน้าเป็น1นะครับแล้วก็ตามด้วยส่วน10นะครับระบายสีกี่ส่วนด้านหลังลูก1 2 3 4 5 6 7ระบาย7ส่วนก็เป็นอะไรครับเป็นเศษอะไรครับเป็น1แล้วก็ตามด้วยเศษ7ส่วน10นั่นเองส่วนภาพที่3ครับ โหถ้าใครนั่งนับแบบว่าทีละช่องก็จะนานนิดนึงนะครับเพราะว่ามีทั้งหมด100ช่องนะครับ ระบายสีไปกี่ช่องครับแถวหนึ่งอ่ะจะเป็น10เนี่ยแถวเส้นตรงเนี่ยแถวละ10นะลูกเนี่ยมีกี่เส้นครับ1 2 3 4 5แล้วก็นับ1 2 3 4 5มีทั้งหมด55ช่องนะครับเรียบร้อยก็สามารถตอบได้แล้วว่าภาพสุดท้ายเป็นเศษ55ส่วน100นั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับการที่เราจะทำแบบฝึกหัดต่อไปได้นะครับก็ต้องมาทบทวนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันก่อนเศษส่วนที่เท่ากันก็คือเราจะสร้างเศษส่วนใหม่นะครับซึ่งให้มีค่าเท่ากับเศษส่วนเดิมโดยมีวิธีการทำอยู่2วิธีนั่นก็คือ1วิธีการคูณนะครับวิธีการคูณก็คือหาเลขตัว จำนวนใดก็ได้ขอให้เหมือนกันนะครับมาคูณทั้งเศษและส่วนเศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนเดิมเราไปดูกันนะครับอย่างเช่น2ส่วน5ครูเปาต้องการสร้างเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับ2ส่วน5ครูเปาเลือกเลข3นะครับเอา3มาคูณนี่นะ ครูเปาเลือกเลข3นะครับครูเปาเอา3มาคูณแบบนี้ เนี่ยเอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนมาเลย2คูณ3เป็น6นะครับแล้วก็5คูณ3เป็น15หนูจะเห็นว่า6ส่วน15เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมคือมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน5เห็นไหมเศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นก็มีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเก่าเนี่ยแหละเราจะเรียกว่าเป็นเศษส่วนที่เท่ากันก็คือมีค่าเท่ากันนะครับหรือถ้าเราไม่ใช้เลข3ใช้เลขใดได้อีกลูกใช้เลข4นะครับก็เช่น2คูณ4เป็น8เห็นไหม4คูณ5เป็น20เนี่ย8ส่วน20เศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมก็มีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน5นั่นเองหรือถ้าเกิดหนูไม่ใช้เลข4หนูอยากใช้เลข5ก็ได้เนี่ย 5คูณ2เป็น10แล้วก็5คูณ5เป็น25เห็นไหมครับเศษ10ส่วน25เศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนที่เรากำหนดไว้หรือตัวเดิมก็คือเศษ2ส่วน5นั่นเองหรือจะเปลี่ยนเป็นเลข6ก็ได้นะ6คูณ2เป็น12 6คูณ5เป็น30เห็นไหมเศษ12ส่วน30เศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนตัวเดิมเพราะเราคูณด้วยจำนวนเดียวกันนะครับครูเปาจะบอกว่านอกจากวิธีการคูณก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการหารก็แค่เปลี่ยนจากการคูณเป็นการหารก็คือต้องใช้เลขตัวเดียวกันหารทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับแบบฝึกหัดข้อที่2นะครับอยู่ใน 7.1 เหมือนเดิมนะลูกแต่เป็นข้อ2นะครับมาดูต่อเลยนะครับ3ส่วน5หนูดูนะครับวิธีการทำไม่ยากมากลูกทำ5ทำไงให้เป็น10ครับก็จับคูณนะลูกอันนี้เป็นคูณเลยลูก คูณ2ใช่ไหมถูกไหมครับ5คูณ2เป็น10เมื่อข้างล่างคูณ2ข้างบนก็ต้องคูณ2เพราะเรากำลังเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันเห็นไหมครับมันมีเครื่องหมายอะไรลูกหนูสังเกตมีเครื่องหมายเท่ากับหมดเลยแสดงว่าเศษส่วนที่เรากำลังจะกรอกเนี้ยทุกตัวมีค่าเท่าอะไรครับมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าทุกตัวมีค่าเท่าอะไรครับลูกเท่ากันใช่ไหมลูกหนูต้องเข้าใจตรงนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บครูเปาคูณนะลูก5คูณ2เป็น10ตรงนะครับข้างบน3คูณ2เป็น6เรียบร้อยเสร็จแล้วอันแรก6ส่วน10นะครับ คูณต่อได้เลยลูกหนูสังเกตเห็นไหมสังเกตมันเท่ากันนะครับมันเท่ากันหมดทั้งแถวเลยแถวแรกในข้อ1ก็เท่ากันหมดเลย10คูณอะไรเป็น100ลูกค่อยๆเพิ่มไป10คูณอะไรเป็น100 10คูณเลยลูกท่องแม่10ซิ10อะไรลูก10คูณ10เป็น100เมื่อข้างล่างคูณ10ข้างบนก็ต้องคูณ10ดูนะครับ6คูณ10เป็นเท่าไหร่ลูก6คูณ10ก็เป็น60เห็นไหมค่อยๆไปเรียบร้อยต่อไปง่ายๆเลยครับต่อไป100คูณอะไรเป็น 1,000 ลูก100คูณอะไรเป็น 1,000 ก็คือคูณด้วยเลขอะไรครับเพิ่มเลข10ไป100คูณ10เป็น 1,000 นะครับ60คูณ10เป็นเท่าไหร่ลูก60คูณ10 60คูณ10 60คูณ10ก็หนูถอด0ออกนะลูก6คูณ1เป็น6เติม0 2ตัวก็เป็น600นั่นเองเรียบร้อยนะครับแถวแรกเสร็จแล้วเห็นไหมมันจะคูณต่อกันเป็นทอดๆไปอย่างนี้เพราะว่ามันใช้เรื่องวิธีใช้การแปลงทำให้เป็นเศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้วิธีการคูณเหมือนที่ครูเปาอธิบายเมื่อกี้นี้นะครับโดยคูณด้วยเลขจำนวนเดียวกันนะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยครูเปาจะลบตรงที่ครูเปาทดไว้นะนี่เรียบร้อยใส่กรอบไปแล้วนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปก็คือเริ่มต้นนะครับ50เป็น10เห็นไหมเลขลดลงนะครับถ้าเลขลดลงเกิดจากการอะไรลูกเลขลดลงไม่ใช่การคูณและถ้าเลขลดลงคือการหาร50หารด้วยเลขอะไรล่ะเหลือเป็น10นะครับ50หารด้วยเลขอะไรเหลือเป็น10ก็คือเลขอะไรลูกเลข5นั่นเองใช่ไหม ถูกไหมครับ50ถูกหารด้วย5จะเหลือเป็น10นะครับเพราะว่า5คูณ10เป็น50เมื่อข้างล่างหาร5ข้างบนก็ต้องหารด้วยอะไรเช่นกันลูกข้างบนก็ต้องหารด้วย5เช่นกันนะครับ10ถูกหารด้วย5เหลือเท่าไหร่ลูก10ถูกหารด้วย5เหลือเป็น2โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำต่อ ต่อไป10ทำยังไงให้เป็น100ครับอันนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมจาก10เป็น100นี่คือเพิ่มขึ้น10ทำอะไรให้เป็น100ก็10คูณ10นะลูก10คูณ10เป็น100เมื่อข้างล่างคูณ10ข้างบนก็ต้องคูณเลยด้วยลูกคูณ10ด้วย2คูณ10เป็น20เรียบร้อยเห็นไหมเสร็จแล้วเห็นไหมมันจะถ่ายทอดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยทอดไปเลยต่อไปครับ100ทำยังไงให้เป็น 1,000 ครับลูก100ก็คูณด้วยเลขอะไรครับคูณด้วยเลข10ใช่ไหม100คูณ10เพราะหนูเติม0ไป1ตัวก็จะกลายเป็น 1,000 แล้ว 20ก็ต้องคูณอะไรครับเมื่อข้างล่างคูณ10ข้างบนก็ต้องคูณ10เนี่ยหนูดูนะหนูถอด0ออกก่อนเลย0 2ตัวถอดออกก่อน2คูณ1เป็น2และใส่0 2ตัวก็เป็น2อะไรครับ200เสร็จแล้วเห็นไหมครับนี่สามารถทำไปเรื่อยๆได้เลยเห็นไหมครับเรียบร้อย โอเค KRUPAO ลบวิธีคิดออกนะครับ เสร็จแล้วแถว2ข้อ2ต่อไปข้อ3ครับมาดูข้อ3นะครับ 18เป็น20 20คูณอะไรเป็น100ลูกถ้าใครท่องแม่20ได้20 1 20 22 40 23 60 24 80และ25นะครับคูณ5เป็น100เมื่อข้างล่างคูณ5ข้างบนก็ต้องคูณ5ด้วยเช่นกันนะลูก18คูณ5เป็นเท่าไหร่ KRUPAO ขอไปทดแป๊บหนึ่งนะแม่18ปกติจะไม่ค่อยท่องกันเนาะ8 5 40ใส่0ทด4 5คูณ1เป็น5ทด4เป็น9ไปได้เป็น90ลูกเรียบร้อยนะครับต่อไปหนูแค่ทำแค่ต่อไปได้เลยนะครับหนูอาจจะคูณอะไรเพิ่มไปก็ได้นะครับที่คูณไปแล้วมันเพิ่มขึ้น อยากคูณอะไรดี ถ้าอยากคูณเลขอะไรดีลูกอยากคูณเลข2ก็ได้เอาเลขไม่ต้องเยอะมากก็ได้100คูณ2ก็ได้ที่จริง คูณ2นะถ้าข้างล่างคูณ2ข้างบนก็ต้องคูณ2ด้วยเช่นกัน100คูณ2เป็น200นี่เพิ่มมาแล้ว90คูณ2ลูก9 2 9 2เป็น18ใช่ปะลูกและเติม0อีก1ตัวก็เป็น180มาคูณต่อให้ครบแถวเอาเลขอะไรดีไม่ต้องเยอะก็ได้เอาเลข10เลยเอาเลข10เลข10ก็ง่ายนะไม่ยากนะแค่เติม0ด้านหลังลูกไม่ยากนะลูกคูณ10แม่10ไม่ยากนะลูก200คูณ10เหมือนหนูเติม0ไปอีก1ตัว200เติม0อีก1ตัวก็เป็น2อะไรครับ2,000 180ถูกเติม0ไปอีกตัวหนึ่ง180เติม0อีก1ตัวก็เป็น1,000นะครับ1,800เรียบร้อยเห็นไหมครับก็ได้เศษส่วนใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีค่าเท่ากับเศษส่วนตั้งต้นเลยคือมีค่าเท่ากับ18ส่วน20เท่ากันทั้งแถวเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ KRUPAO ลบออกแล้วเสร็จแล้วนะครับข้อที่3ต่อไปข้อที่4ครับ4คูณอะไรเป็น100ลูกถ้าใครท่องแม่25ได้จะตอบได้เลยนะ4คูณอะไรเป็น100ถ้าใครท่องไม่ได้ต้องเอา100ไปตั้งและหารด้วย4นะครับ4คูณอะไรเป็น100ก็4คูณ25นะครับ25คูณ4เป็น100เมื่อข้างล่างคูณ25นะครับข้างบนก็จะคูณ25ด้วยเช่นกันนะครับ23คูณ25เป็นเท่าไหร่ครับ3คูณ25เป็น75เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครท่องไม่ได้หนูก็ไปตั้งคูณนะลูก25คูณ3นะครับต่อไปนะครับหนูเห็นไหมครับว่า100เป็น1อะไรครับ100เป็น1อะไรครับ100แปลงให้เป็น1,000ง่ายๆครับ100เห็นไหมครับ0จาก2ตัวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือคูณด้วยเลข10แน่นอนนะครับเมื่อข้างล่างคูณเลข10ข้างบนก็ต้องคูณด้วยเลข10เช่นกันนะครับ100คูณ10เป็น1,000ถูกแล้วต่อไปนะครับ ใช้ปากกาสีเดียวกันด้วย <laughs> ต่อไปนะครับ75คูณ10ก็เป็น700อะไรลูกเป็น750เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วขั้นสุดท้ายนะครับคูณ10ไปได้เลยครับหนูคูณต่อไปได้เลยนะเนี่ยคูณ10ง่ายลูกไม่ยากลูกเห็นไหมครับ1,000คูณ10เป็นเท่าไหร่ครับเติม0อีกตัวก็เป็น1อะไร 1,000 เติม0อีกตัวก็เป็น1อะไรครับ10,000ส่วน750คูณอะไรคูณ10หนูก็แค่เติม0ไปอีก1ตัวหนึ่งลูก กลัว4มันทับตาลายปะเนี่ย750นะครับหนูเติม0ไป1ตัวนะครับก็ใส่0ไปก็เป็น 7,000 นั่นแหละครับ 7,500 ส่วน 10,000 เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากันหมดแล้วนะครับ4ข้อเดี๋ยวเราไปต่อข้อ5นะลูกครูเปาลบตรงที่ทดไว้ก่อน ที่กระดาษคิดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปต่อนะลูกไปต่อนะครับข้อที่5ครับ20ส่วน25ดูนะครับ มันลดลงเห็นไหมครับจาก25เหลือ5แสดงว่าถ้าลดลงไม่ใช่การคูณและเป็นการหารแน่ๆใช้วิธีการหาร25ถูกหารอะไรเหลือ5ก็หารด้วยเลขอะไรครับเลข5ใช่ไหมเพราะ5คูณ5เป็น25เมื่อหารข้างล่างข้างบนก็ต้องถูกหารด้วย5เช่นกันนะครับ20หารด้วย5เหลือเท่าไหร่ลูก20หารด้วย5 5อะไรเป็น20ลูก5 4 20เรียบร้อยทำต่อครับ5ทำยังไงเป็น10ลูก5ทำยังไงเป็น10ก็5 1 5 5 2 10เห็นไหมเพิ่มขึ้นก็คือเกิดจากการคูณ5คูณ2เป็น10 4คูณอะไรเป็น10ครับลูกอ๋อขออภัยครับ4คูณเมื่อข้างล่างคูณ2ข้างบนก็ต้องคูณ2ลูก4คูณ2เป็น8ครูเปาพูดผิดเลย โอเคทำต่อครับมาจะเสร็จแล้วลูกไอ้นิดเดียวดูที่ตัวส่วนครับ10คูณอะไรเป็น100ลูกก็10คูณ10ใช่ไหม10คูณ10เป็น100ข้างบนเมื่อข้างล่างคูณ10ข้างบนก็ต้องคูณ10ด้วย8คูณ10เป็น80เรียบร้อยข้อ5เสร็จแล้วเรียบร้อยครูเปาลบกระดาษคิดออกก่อนตรงนี้นะครับจะได้ไม่สับสนกับข้ออื่น ต่อไปข้อ6นะครับข้อ6เริ่มต้น12เหลือ2ถูกหารด้วยอะไรลูกมันลดลงใช่ไหม12เหลือ2 12ถูกหารด้วยเลขอะไรเหลือ2ครับก็ถูกหารด้วยเลข6นะลูกเลข6เมื่อข้างล่างหารด้วย6ข้างบนก็ต้องหารด้วยเลข6เช่นกันนะครับดูนะ12หาร6เหลือเป็น2ถูกต้อง6หาร6เหลือเป็น1ต่อไปหนูจะแปลงเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่หนูเอาเลขไม่ต้องเยอะมากก็ได้ลูกเอาเลขน้อยๆเลข3ก็ได้คูณ3ก็ได้ลูกง่ายๆคูณ3ทั้งเศษและส่วนอย่างนี้นะ2คูณ3เป็น6นะครับ1คูณ3เป็น3ก็ได้เป็น3ส่วน6เลขอะไรอีกดีเติมให้ครบนะครับเปลี่ยนเลขครับไปต่อเรื่อยๆเห็นไหมถ่ายทอดไปเรื่อยๆ6เอาเลขอะไรดีนะเอาคูณ5ก็ได้เอาคูณ5เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนบอกแล้วว่าเนี่ยมันเคล็ดลับมันอยู่แค่ตรงนี้หนูมันมีแค่2วิธีคือวิธีการคูณกับวิธีการหารเวลาคูณหนูต้องใช้เลขตัวเดียวกันเห็นไหม6คูณ5เป็น30ด้านล่างข้างบน3คูณ5เป็น15เรียบร้อยแสดงว่า6ส่วน12 1ส่วน2 3ส่วน6แล้วก็15ส่วน30ก็มีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับเรียบร้อยต่อไปข้อที่7นะครับ ข้อที่7นะครับค่ามันเป็น1,000ครูเปาว่ามันน่าจะ เยอะไปไหมเราจะใช้การหารไหมล่ะ ถ้าการหารหนูก็ต้องลองหารครูเปาขอลองหารนะหรือหนูจะคูณต่อไปก็ได้นะครับครูเปาขอลองใช้หารก่อนครูเปาหารด้วยเลขตัวน้อยๆก่อนก็ได้ ไม่ต้องเยอะเลยครูเปาหารด้วยเลข2ง่ายๆก่อนเลยหารด้วย2นะครับ 1,000 หารด้วย2หารด้วย2หมายถึงการแบ่งครึ่งอะลูก1,000ถูกหารด้วย2ก็เหลือเป็น5เลยครับ500นะครับ8หารด้วย2ก็เหลือเป็นเลขอะไรครับเลข4นี่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากใช้เลขเยอะก็ได้หนูหาร2ต่อก็ได้เนี่ยแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆลูก เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ4ถูกหารด้วย2ก็เหลือเป็นเลข2เห็นไหมครับ500หารด้วย2ถูกแบ่งครึ่งก็เหลือเป็น250จะหารเลขอะไรต่อเลข2ไงหารเลข2ยาวไปเลยก็ได้ลูกเห็นไหมถูกหาร2ไปเรื่อยๆ ดูนะครับ250หาร2ได้ไหมแบ่งครึ่งได้250แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่อะใครรู้บ้าง250หาร2หาร2คือการแบ่งครึ่งนั่นแหละลูกอะหรือใครไม่ได้ก็ไปตั้งก็ได้อย่างงี้ก็ได้250หาร2เนี่ย2 1 2นะครับลบกันเหลือ0 1 5ลงมา2อะไรใกล้เคียง5 2 2 4ใช่ปะลูกลบกัน5ลบ4เหลือ1ดึง0ลงมานะครับ2อะไรเป็น10ก็2 50นี่จะได้พอดีเป๊ะข้างบน125แสดงว่าได้เป็น125นะครับ250หาร2ได้เป็น125และ2หาร2ก็เหลือเป็น1เรียบร้อยนะเพียงเท่านี้หนูก็จะได้เศษส่วนทุกอันและแถวเดียวกันและที่มีค่าเท่ากับ8ส่วนพันนะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถทำได้เห็นไหมครับถ้าเลขเยอะไปเราก็ใช้วิธีการหารให้เลขมันลดลงแต่ถ้าเลขตัวตั้งเนี่ยมันน้อยอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้อ6เห็นไหมเลขมันน้อยหนูก็ใช้วิธีการคูณเพิ่มค่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เรานะครับที่จะออกแบบว่าเราจะใช้วิธีการคูณหรือวิธีการหารนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้แต่ถ้าเขามีตัวส่วนกำหนดมาให้อย่างบางข้อเนี่ย25ทำให้เป็น5อย่างเงี้ยเขากำหนดมาให้เราก็ต้องแปลงตามที่เขากำหนด ถ้าเกิดจากส่วนที่มากลดลงเป็นส่วนที่น้อยก็ต้องใช้วิธีการหารแต่ถ้าเกิดจากส่วนที่น้อยเนี่ยเห็นป่ะเพิ่มขึ้นเป็นส่วนที่มากก็ต้องใช้วิธีการคูณหนูก็ต้องรู้เทคนิคต่างๆเนาะว่ามันต้องเปลี่ยนยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้กำหนดมาทั้งช่องเศษส่วนและมันว่างทั้งช่องตัวส่วนและช่องตัวเศษหนูก็สามารถหาเลขอะไรก็ได้ไปคูณหรือหารก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นเลขจำนวนเดียวกันโอเคนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดต่อไปนะครับมันก็ มาต้องทำความรู้จักกับทศนิยมก่อนนะครับทศนิยมหนูเพิ่งเรียนเรื่องนี้มารู้จักก่อนรู้จักหน้าตามันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับทศนิยมนะครับประกอบด้วยเลขด้านหน้าเลขด้านหน้าเช่น KRUPAO เขียนเนี่ย 0.5 นะครับเลขด้านหน้านะครับเลขด้านหน้าอันนี้ก็คือเลข0เห็นไหมเลขหน้าจุดทศนิยมเป็นเลข0เวลาอ่านค่าคือจะบอกค่าประจำหลักบอกยังไงลูกค่าประจำหลักหมายความว่าถ้ามันอยู่หลักไหนก็อ่านค่าแบบปกติเลขหลักพันก็ต้องอ่านมีพันด้วยหลักร้อยก็ต้องอ่านเลขหลักร้อยด้วยเห็นไหมครับแต่ถ้าเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยเขาจะอ่านเลขทีละตัวนะครับเขาจะอ่านเรียงตัวทีละตัวเดี๋ยว KRUPAO จะมามีตัวอย่างให้ดูหลายๆข้อเนาะอย่างข้อแรกอ่านอันนี้ KRUPAO ก็จะอ่านว่า0นะครับตรงนี้อ่านว่าจุดนะครับตรงนี้อ่านว่าจุดนะลูก0จุดและตามด้วย5นะครับเวลาเขียนตัวหนังสือก็คือ 0.5 อันนี้เป็นตัวอย่างนะลูก KRUPAO ยกตัวอย่างนะลูกไม่มีในแบบฝึกหัดนะเดี๋ยวแบบฝึกหัดจะมีมาต่อนะครับ KRUPAO อธิบายก่อนนะลูก 0.5 ไปดูกันต่อไปครับ อย่างอันนี้มาแล้วถ้าเลขหน้าจุดทุกตัวเนี่ย KRUPAO ต้องอ่านตำแหน่งด้วยเช่น3หลักหน่วย1หลัก10เลข2หลักร้อย KRUPAO ก็ต้องอ่านปกติที่หนูเคยอ่านเลขก็คือ200ใช่ไหมหลักร้อยก็อ่านเป็น210อะไรครับ213นั่นเองเขียนก่อนนะครับ213นะครับเห็นจุดไหมครับเห็นจุดต้องเขียนคำว่าจุดด้วยเปาเขียนคำว่าจุดด้วยนะครับมีคำว่าจุดคั่นกลางนะครับ213จุดส่วนเลขด้านหลังนะครับ อ่านเรียงตัวเข้าใจไหมครับเลขด้านหลังและเลขหลังจุดทศนิยมให้อ่านเลขทีละตัวไม่อ่านค่าประจำหลักนะครับลูกไม่อ่านค่าประจำหลักอ่านเลขทีละตัวใครอ่าน54นี้ผิดเลยนะครับเราไม่อ่านค่าประจำหลักเราอ่านเลขทีละตัวเนี่ยเลข5มาก่อน KRUPAO อ่านแค่5 KRUPAO ไม่อ่าน50นะ KRUPAO อ่านแค่เลข5แล้วก็เลขอะไรครับ4แสดงว่า อ่านว่า 5 แล้วก็ 4 แค่นั้นเลยครับไม่ต้องบอกค่าประจำหลักนะครับเลขหลังจุดทศนิยม เวลาอ่านข้อนี้นะครับก็จะอ่านว่า 213.54 นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ข้ออื่นมีไหมมีอีกโอ้โหอันนี้เลขเยอะเลยมาดูกัน มาอ่านกันนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับเลขด้านหน้าจุด KRUPAO แล้วบอกว่าเลขด้านหน้าจุดต้องอ่านปกติคืออ่านค่าอย่าง8อยู่ในหลักพัน1ในหลักร้อย9ในหลัก10 7หลักหน่วยนะครับเวลาอ่านหนูก็อ่านเป็นเท่าไหร่ครับ 8,190 แล้วก็7นะครับอ่านเหมือนที่เราเคยอ่านนั่นแหละลูก KRUPAO เขียนก่อนนะ 8,100 นะครับ97นะครับ พอเจอจุดนะครับหนูก็อ่านว่าจุดนะครับอ่านว่าจุด ต่อไปนะครับเลขด้านหลังนะลูก เลขด้านหลังอ่านเรียงตัวย้ำว่าอ่านเรียงตัวไม่อ่านค่าประจำหลักนะครับอ่านเรียงตัวมา5 4 3แบบนี้เลยนะครับอ่านเรียงตัวไม่อ่านค่าประจำหลักนะลูกใครอ่านตีตายเลยนะครับผิดนะลูกไม่อ่านค่าประจำหลักเลขด้านหลังเลขหลังจุดไม่อ่านค่าประจำหลักนะครับอ่านเลขทีละตัวนะครับอันนี้ก็จะอ่านว่า 8,197.543 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับการเรียกชื่อตำแหน่งทศนิยมนะครับมาดูก่อนมาดูความรู้กันก่อนการเรียกชื่อตำแหน่งทศนิยมนะครับเราจะดูจากเลขหลังจุดว่ามีกี่จำนวน ดูนะดูเลขจากเลขหลังจุดว่ามีกี่จำนวนนะครับ เช่นเวลาที่ KRUPAO บอก 0.5 หนูดูเลขหลังจุดคือเลขไหนครับ คือเลขอะไรลูกมันคือเลข5ใช่ไหมนี่คือตัวนี้เลขหลังจุดนี่เลขด้านหลังจุดมีเลข5ตัวเดียวถ้ามีเลข5ตัวเดียวก็คือถือว่าเราจะเรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่งถ้ามีเลขหลังจุดตัวเดียวคือเป็นทศนิยม1ตำแหน่งต่อไปครับ 23.54 นะครับเห็นไหมครับมีเลขหลังจุดกี่ตัวมีกี่ตัวในนับกี่ตัวลูกเลขหลังจุดมีเลข5กับเลข4ที่อยู่หลังจุดนี่ไงหลังจุดตรงนี้นี่ไง อันนี้ก็คือมีเลขหลังจุด2ตัวเราก็เรียกว่าทศนิยม2ตำแหน่ง มาดูต่อครับต่อไปอย่างนี้ล่ะถ้ามี3ตัวเลยเลขหลังจุดเลขด้านหลังจุดมีเลข4เลข8แล้วก็เลข5 3ตัวแบบนี้เราก็จะเรียกมันว่าทศนิยม3ตำแหน่งเดี๋ยวต่อไป KRUPAO จะเรียกตำแหน่งว่า1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งให้หนูเข้าใจว่าตำแหน่งทศนิยมที่ KRUPAO เรียก KRUPAO ดูจากเลขหลังจุดถ้าเลขหลังจุดมี1ตัวถือว่าเรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่งถ้าเลขหลังจุดมี2ตัวเรียกว่าทศนิยม2ตำแหน่งแต่ถ้าเลขหลังจุดทศนิยมมี3ตัวก็เรียกว่าทศนิยม3ตำแหน่งไม่งงแล้วนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เศษส่วนเนี่ยที่เราเคยเรียนเนี่ยเศษส่วนที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เนี่ยมันต้องมีตัวส่วนดังนี้ลูกเริ่มต้นนะครับครูเปาเริ่มต้นนะที่ตัวส่วนเป็นเลข10การที่เราจะเอาเศษส่วนมาเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ต้องมีส่วนตามนี้ก็คือมันจะเป็นพวกที่เป็นชุดหลัก10นะครับเช่นอันแรกเลยตัวส่วนเป็น10ตัวส่วนเป็น10สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งอย่างที่ครูเปาบอกก็คือเลขหลังจุดมีตัวเดียวก็เรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่งต่อไปตัวส่วนถ้าตัวส่วนเป็น100เห็นไหมหนูดูที่เลข0ก็ได้บางคนสังเกตเลข0ก็ได้ท่านหลัก10เนี่ยมีเลข0ตัวเดียวใช่ไหมแสดงว่าเป็น1ตำแหน่งครูเปาเทคนิคดูที่เลข0ได้เลยถ้าเลข100นะเลข0มีกี่ตัวลูกเลข0มี2ตัวก็เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก2ตำแหน่งใครจะจำงี้ก็ได้ถ้าตัวส่วนเป็นเลข1,000นะครับเนี่ย1,000มี0กี่ตัว1,000มี0 3ตัวก็เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ เห็นไหมครับมีส่วน10ส่วน100ส่วนพันท่องไว้เลยเรื่องนี้ต้องใช้บ่อยมากนะครับเศษส่วนที่สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้นะครับตัวส่วนมันต้องเป็นชุดที่เป็นเลข10นะครับก็คือส่วน10ส่วน100ส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนส่วนล้านแบบนี้นะครับส่วน5ส่วน7ไม่ได้เลยนะครับตัวส่วนไม่ได้ต้องเป็นข้อมูลชุดที่เป็นเลข10แบบนี้เป็นแม่10ไม่ใช่แม่10คือมันจะเพิ่มทีละเพิ่ม0ไปเรื่อยๆจากเลข10เติม0ไปเรื่อยเติม0ไปตัวเป็นเลข100เติม0ไปตัวเป็นเลข1,000นะครับจะเป็นข้อมูลพวกแบบนี้นะครับที่สามารถจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆครับอย่าง5ส่วน10นะลูกเห็นไหมครับส่วน10ครูเปาบอกแล้วว่า10เนี่ยถ้าตัวส่วนเป็น10เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับหนูดูที่เลข0ก็ได้หนูจำไม่ได้อะ10มีเลข0ตัวเดียวใช่ไหมลูกแสดงว่าเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับเปลี่ยนยังไงล่ะลูก เอาตัวเศษมาเขียนก่อนเอา5มาเขียนก่อนนะลูกเอา5มาเขียนก่อนเลย5แล้วเวลาหนูใส่จุดใส่ยังไงครับหนูใส่จากด้านหลังไปนะครับนี่นะครับหนูนับนะครับหนูใส่อย่างนี้นะครับใส่จากด้านหลังขึ้นไปด้านหน้านะครับนับอย่างนี้นะ1และใส่จุดนะครับตรงที่ว่างให้เราเติมเลข0ด้านหน้านะครับแสดงว่าเป็น0จุดอะไรครับ 0.5 5ส่วน10สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.5 เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ34ส่วน10เหมือนเดิมครับเอาเศษมาเขียนก่อนเอาเศษมาเขียนก่อนลูก34นะครับส่วน10อีกแล้วส่วน10อีกแล้วส่วน10ก็คือเป็นทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะมี0 1ตัวเทคนิคครูเปา เลยหนูก็จะจำให้ได้แหละถ้าเป็นส่วน10ต้องเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเวลานับให้นับจากด้านหลังครับด้านหลังคือเลขอะไรครับ4นับมาเลยเริ่มนับ1แล้วก็ใส่จุดด้านหน้าเลข4ใส่จุดด้านหน้านะครับปึ๊บเสร็จแล้ว34ส่วน10สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 3.4 มีใครไม่ทันไหมเอ่ยมาข้อต่อไปใครไม่ทันดูคลิปย้อนหลังนะหรือทักมาถามครูเปาได้เลยนะครับ479ส่วน10ส่วน10อีกแล้วส่วน10ก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่งดูนะครับครูเปาเอาเศษมาเขียนก่อนเป็นเลข400นะครับ400เดี๋ยวมันไม่ติด479 นะครับนับจากด้านหลังลูกนับจากด้านหลังครับนับจากด้านหลังมาเลข9นับเสร็จ1ครั้งต่อ1ตำแหน่งก็นับ1ครั้งและใส่จุดด้านหน้าปั๊บเสร็จแล้วเห็นไหมได้เป็น 47.9 เห็นไหมครับมีเลขหลังจุด1ตัวพอดีนี่ก็เรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่งเสร็จแล้วเห็นไหม ต่อไป 1854 นะครับ 1854 ดูนะครับ 1854 ส่วน 10ส่วน 10 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมครับเวลาใส่จุดใส่ยังไงนับจากด้านหลังครับลูก1ครั้งใส่จุดด้านหน้าเลข4ปุ๊บเสร็จแล้วเป็น 185.4 แสดงว่า 1854 ส่วน 10เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 185.4 นั่นเองเห็นไหมว่าเลขหลังจุดทศนิยมก็มีเลข4ตัวเดียวก็ถูกต้องตามที่เราครูเปาบอกไว้ตั้งแต่แรกว่า ทศนิยม1ตำแหน่งก็จะมีเลขหลังจุด1ตัว ต่อไปนะครับไปดูถ้าส่วนร้อยส่วนร้อยก็จะเป็น2ตำแหน่งวิธีสังเกตครูเปาบอกดูจากเลข0ก็ได้ร้อยเนี่ยมีเลข0กี่ตัวมีเลข0 2ตัวใช่ไหมเลข0 2ตัวก็คือเป็นทศนิยม2ตำแหน่งยึดที่ดูที่เลข0ก็ได้เทคนิคครูเปาก็เคยสอนเด็กว่าให้ดูที่เลข0นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะจำไม่ได้ไงว่า1ถ้าตัวส่วนเป็น100จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งบางเด็กบางคนจำไม่ได้ครูเปาก็เลยบอกว่าให้หนูสังเกตที่เลข0เลยอย่าง10มี0 1ตัวก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่งถ้า100มี0 2ตัวก็เป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้ดูจากเลข0ได้เลยนะครับ7ส่วนร้อยนะครับ7ส่วนร้อยนะครับเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเขียน7ก่อนลูกเขียน7มาก่อนเอาเศษมาเขียนก่อนเป็นเลข7นะครับ แต่มันต้องการขยับไป2ตำแหน่งเริ่มที่เลข1 1ตำแหน่ง ยังไม่ใส่นะครับต่อไป2ตำแหน่ง แล้วค่อยใส่จุดนะครับค่อยใส่จุดขยับ2ตำแหน่งค่อยใส่จุดและตรงไหนที่ว่างให้หนูเติมด้วยเลข0ไปเลยนะครับแสดงว่า7ส่วนร้อยสามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้คือ 0.07 นั่นเองเรียบร้อยนะครับไปต่อ34ส่วนร้อยนะครับบางคนไม่ทันดูย้อนหลังนะครับ34ส่วนร้อยเวลาขยับนะครับ2ตำแหน่งเพราะส่วนร้อยมี0 2ตัวเห็นไหมครับ1 2นี่นะครับขยับเลยนะครับเริ่มเลย1 2ครบแล้ว2ครั้ง2ตำแหน่งใส่จุดด้านหน้าวางตรงไหนเติม0ก็ได้เป็น34ส่วนร้อยสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.34 เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับเช็คได้เลย2ตำแหน่งก็จะมีเลขหลังจุด2ตัวคือเลข3กับเลข4ตรงถูกต้อง ต่อไปครับ479ส่วนร้อยเอาตัวเศษมาเขียนก่อนเลย มาดูนะครับคลิปบางคลิปมันอาจจะยาวเนาะครูเปาขออภัยบางทีเนื้อหามันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครูเปาอยากทำคลิปมันสั้นๆมันจะได้ดูน่าสนใจ บางคลิปที่อันไหนที่ครูสามารถพูดได้เร็วครูก็จะพูดให้มันไม่ยาวมากเนาะหนูจะได้แบบ ไม่เบื่อกัน นะครับดูนะ479ส่วน100นะครับเวลาขยับนะลูกมาขยับพร้อมกัน2ตำแหน่งนะครับมี0 2ตัวขยับ2ตำแหน่งเริ่ม1 2ใส่จุดหน้าเลขมันปั๊บเสร็จแล้ว 4.79 แสดงว่า479ส่วนร้อยสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 4.79 มาอันสุดท้ายครับมาช่วยกันลูกมา 1854 เขียนเศษก่อน1854 ขยับพร้อมกันมา ลุยเลยขยับจากด้านหลังครับ1 2และใส่จุดด้านหน้าป้าบเสร็จแล้วใส่จุดหน้าเลข5นะครับได้เป็น 18.54 ตรงเป๊ะ2ตำแหน่งเช็คได้เลยเพราะว่าหลังจุดมีเลข2ตัวนะครับคือเลข5และเลข4ก็จริงตามที่เราต้องการเพราะเราต้องการให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเองเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะครับเราจะมาเปลี่ยนที่เป็นส่วนพันนะครับส่วนพันถ้าใครจำไม่ได้ว่าส่วนพันต้องเปลี่ยนเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งให้ดูที่เลข0อย่างที่ KRUPAO บอกนะครับเทคนิคดูที่เลข0ได้เลยพันเนี่ยมีเลข0กี่ตัวลูกมีเลข0 3ตัวแสดงว่าถ้าส่วน 1,000 ก็ต้องทำให้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งเรามาทำที่เลขตัวแรกกันเลข9ตัวเดียวเลข9ตัวเดียวทำให้เป็น3ตำแหน่งยังไงมีแค่เลข9ตัวเดียวมาขยับพร้อมกันลูกมา1 2 3และใส่จุด ตรงไหนว่างให้เติม0ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แสดงว่า9ส่วนพันสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.009 เรียบร้อยเห็นไหม3ตำแหน่งจริงไหมไม่เชื่อเช็คเลขหลังจุดได้เลยมีเลข0 2ตัวแล้วก็เลข9 1ตัวรวมกันเป็น3ตัวเอาจริง3ตำแหน่งจริงๆแสดงว่าถูกต้องนะครับเห็นไหมครับข้อที่2 34ส่วนร้อยลูกเอาเศษมาเขียนก่อนเลยคือ34นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันส่วน 1,000อ๋อKRUPAO ขออภัยเมื่อกี้ KRUPAO พูดส่วนร้อยส่วนพันนะลูก ส่วน 1,000 นะครับมานับพร้อมกันเลยลูก1 2 3และใส่จุดนับให้ครบ3ครั้งเพราะเป็น3ตำแหน่งและเติม0ตรงที่ว่างเรียบร้อย34ส่วน 1,000 สามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.034 จริงไหมจริงไหมดูเลขหลังจุดครับกี่ตัว1ตัว1ตัว2ตัว3ตัวจริงๆมี3ตัวครบนะครับถูกต้องนะครับ3ตำแหน่งโอเคนะครับข้อต่อไปนะลูกข้อต่อไป479ส่วนพันเขียนตัวเศษก่อนเลยเป็น479ไว้ก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนับพร้อมกันมาเลยมาเริ่มนับจากด้านหลังนะครับ1 2 3และใส่จุดด้านหน้าเลขเรียบร้อยเติม0ด้านหน้าได้เลยนะครับแสดงว่า479ส่วนพันสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้คือ 0.479 จริงไหมเช็คเลขหลังจุดซิมี3ตัวจริงไหมถ้า3ตำแหน่งต้องมีเลขหลังจุด3ตัวจริงไหมมีเลข4เลข7เลข9ตรงถูกต้อง ต่อไปข้อต่อไปครับ1,854ส่วน 1,000 ย้ำนะนี่เป็นตัวอย่างนะลูกไม่มีในแบบฝึกหัดนะครับแต่ต้องทบทวนตรงนี้ก่อนถ้าหนูเข้าใจตรงนี้หนูจะทำแบบฝึกหัดได้สบายเลยนะครับ 1,854 มาขยับพร้อมกับ KRUPAO มาเร็ว3ตำแหน่งนะลูกเริ่มต้นที่ด้านหลังครับ1 2 3และใส่จุดด้านหน้าเรียบร้อยเสร็จแล้วได้เป็น 1.854 เรียบร้อยครับ3ตำแหน่งจริงไหมเช็คเลขหลังจุด3ตัวจริงไหมครับมีเลข8เลข5เลข4จริงนะครับเรียบร้อยแสดงว่าเราทำได้ถูกต้องเพราะเราต้องการ3ตำแหน่งเพราะส่วนเป็น 1,000 มี0 3ตัวก็เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนั่นเองเรียบร้อยนะครับ ในครั้งหน้านะครับเมื่อเรามีความรู้ตรงนี้แล้วนะครับเราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ 7.2 กันติดตามชมในคลิปหน้าได้เลย